พี่เลียวพุทธรับบทเป็นสายลมครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่กับการที่กลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่ง
เออมันก็รู้สึกดีนะ มันก็รู้สึกเหมือนกับ ได้กลับไปทำงานในบรรยากาศกองถ่ายอีกทีนึงเพราะปกติเราหายไปเราก็เหมือนกับไปเป็นพิธีกร ล้วนๆเลยอ่ะ
คือไม่ได้หายไปไหนก็คือเป็นพิธีกรแต่ว่า
ใช่เป็นพิธีกรล้วนๆเลย แล้วก็อาจจะมีไปรับงานแสดงแบบร้องเพลงบ้าง หรือว่าก็จะเป็นละครไปเป็นในฐานะแขกรับเชิญบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ย แต่ก็ ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่พิธีกรจะเป็นหลัก
แต่พี่พุท ธเคยบอกว่าไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยใช่ไหมเหมือนเป็นเรื่องแรกเลยที่เป็นแบบแนวนี้
ไม่เคยเล่นด้วย ส่วนมากเล่นแนวตลกตลกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นแอคชั่นไปเลยอะไรแบบเนี้ยครับแต่แบบนี้ไม่เคย
แต่พี่ เท่มากเรื่องนี้ครับ
โอ้พี่เท่ตลอดอ่ะ
ผมพูดเล่น แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้รู้สึกยังไงพี่
ก็รู้สึกดีนะ แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ทดลองอะไรแบบใหม่ที่ เราไม่เคยลองอย่างที่จุ้มจิ้มบอกนะ เพราะว่าเราไม่เคยได้เล่น ในบทบาทแบบเนี้ย ก็ส่วนมากก็จะได้ เล่นเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยห่างตัวเองเท่าไหร่
เรื่องนี้อยากให้ดูทุกคนแต่ว่าพุทธเนี่ย จะบอกเลยว่า อบอุ่นมาก
นี่ใช่ใช่ใช่
โอ้โห อันนี้มันเป็นเล่นแบบ inner ไง
ใช่
พี่เจ๋ง
ตัวเราเป็นคนอย่างนั้น เราเป็นคนดี
นาน
หล่อขึ้นมาทันที
อุ่น อุ่นมาถึงนี่เลย
แม่
อยากจะให้พี่ต้องนะครับพูดถึงนักแสดงอีกคนหนึ่งที่วันนี้ไม่ว่างมา ติดงานนะครับ พี่อ้นสราวุธครับ ยังไงครับ พี่อ้นนี้รับบทเป็นใคร
คือหนึ่ง อ้นก็รับบทเป็นเขต
ครับ
ซึ่งเป็นแฟนของการดา ตั้งแต่ต้นนะฮะ ผมมองแวบแรกเลยบทเขียนบทมาเนี่ยผมนึกถึงอ้นเพราะว่าหนึ่งคือเราอยากได้นักแสดงที่ มีคุณภาพแล้วก็ inner แรง ซึ่ง อ้นเขาดราม่าเก่งอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวครับ แล้วอ้นกับพุทธเนี่ยมันก็ค่อนข้าง contrast กันชัดเจน คือความแตกต่างของสอง character เนี่ยมันมาด้วยบทอยู่แล้วที่เราวางไว้
แล้วเราพบว่าพอทำงานกับอ้นแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ happy
สบายใจครับ
ครับ
สบายใจเพราะว่า
อ้นเขามีส่วนในการที่จะช่วยเราแบบเหมือนกับ พัฒนาตัวละครไปมากกว่าที่เราคิดตอนเขียนบทไหม
คือมันก็มีส่วนนะฮะแต่เราต้องบอกก่อนว่า เราต้องทำให้มันอยู่ในกรอบของเรา เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นโรแมนติกดราม่านะฮะมันก็ต้องอยู่ในกรอบที่มัน
ครับ
ที่มันเศร้าที่มันแบบที่เราคิดไว้อะ
อ๋อนั่นก็คือเราก็ต้องคอยควบคุมทิศทาง
ใช่เราต้องคอยควบคุมทิศทางให้มันอยู่ในกรอบของเรา
ครับการทำงานในกองถ่ายเป็นไงครับถามพี่จุ๊บจิ๊บมั่งสนุกไหม
สนุกสนานครับผม
ครับมีคู่หูอีกคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมที่ไม่ได้มาในวันนี้
พี่แจ็คเชิญยิ้มครับ
นานหายไปไหนล่ะวันนี้
พี่แจ็คตอนนี้ไปไม่ทราบไปไหนเหมือนกันนะครับ
อ้าวนึกว่าซีกัน
ถ่ายละคร
ไม่ทราบไปไหนเหมือนกัน
มาถามในฐานะของจุ้มจิ้มนะคะ
ค่ะ
การแสดงเรื่องแรกนะครับเรื่องนี้เราคาดหวังกับมันยังไงว่า
ค่ะ
feedback หรืออะไรจะเป็นยังไง
ค่ะโอ้ยจริงๆก็คาดหวังเยอะเหมือนกันอาจจะคาดหวังเยอะเกินตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้สึกเห็นความตั้งใจของพี่ต้อง
ครับ
มากๆคือได้คุยกันมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า หนังแนวนี้หาดูได้ไม่บ่อยเลยในมันไม่ใช่หนังตลาดอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะ
ครับ
ก็เลยคาดหวังอยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้ดูจริงๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบวงการหนังไทยจะต้องมีอะไรที่แตกต่างขึ้นมาค่ะ
หลากหลายอย่างนี้ใช่ไหม
จึงก็เลย ค่ะอยากให้ดูคนดูเยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วในมุมของผู้กำกับบ้างครับพี่ต้องคาดหวังอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ อยากให้คนมาดูอีกมุมมองหนึ่งของ ภาพยนตร์โรแมนติกดราม่า
ครับ
มันมี <coughs> symbolic มันมีกิมมิคอะไรในนั้นเยอะแยะเลยฮะ ผมเชื่อว่ามีมากกว่าตัวอย่างที่ดูแน่นอน
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าให้เลือก สมมุติว่ามันมีพรพิเศษหนึ่งข้อ <coughs> ที่จะทำให้เราสมหวังได้ให้เลือกระหว่างรายได้กับรางวัล <laughs> จะเอาอะไร
แม่ไม่ล่าถาม
เฮ้ยมันมักจะไม่มาด้วยกันนะ
อ๋อใช่
จริงเหรอ
ของอย่างนี้
ใช่
อย่างใดอย่างหนึ่ง
จริงๆหนังที่ได้รางวัลเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ตังค์อ่ะแปลกเหมือนกันนะฮะ
หนังรางวัลไม่ทำอะไรได้
ใช่
ให้เลือกเอาอะไร
เอาตังค์ครับ
ชัดเจนชอบตรงนี้แหละ
จะแบบตอบแบบหล่อไหมถ้าตอบแบบหล่อก็บอกรางวัล
ตอนนั้น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ได้อยากได้ทั้ง
ถ้าตอบแบบจริง
อาจริงแบบความจริงก็คือ
คู่แหละ
ตังค์
ครับผมตอนนี้ออฟฟิศเหลือครึ่งเดียวแล้วครับ ครึ่งหนึ่งเอาไว้ก่อน
รางวัลเอาเรื่องหน้ารางวัลเอาเรื่องหน้า
รางวัลจากเรื่องนี้
ถามพระเอกบ้างดีกว่าครับว่าคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้
คำถามเยอะจัง
อ๋อเป็นพิธีกรแล้วเหรอผม
ก็โยนไปโยนมาไง
อ๋อ ผมเองก็คงจะคล้ายๆกับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะครับก็คงจะคาดหวังให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างนะครับเพราะว่า แรกเลยเนี่ย เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมได้เจอพี่เจี๊ยบพัฒนานะครับโดยที่บังเอิญนะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบเนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังว่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่คุณต้องเนี่ยนะฮะผู้กำกับเนี่ยได้เข้าไปหาพี่เจี๊ยบแล้วก็ขออนุญาตนำเพลง Postcard from Nowhere เนี่ยมาใช้นะครับพี่เจี๊ยบเองก็ทัดทานนะครับบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะจะดีเหรอไปลุยทำหนังอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าผู้ชายคนนี้มีคำพูดหนึ่งทำให้พี่เจี๊ยบเนี่ยใจอ่อนแล้วก็เฮ้ยให้อนุญาตให้เอาเพลงนี้มาใช้เลยนั่นก็คือเขาตอบว่าเขามีความฝันนะครับแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าความฝันของเขาที่เขาได้ร่วม พยายามสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเขาเองด้วยการเขียนบท มาเป็นปีนะฮะแล้วก็ จนทำให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างจนถึงทุกวันนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความงดงามอยู่ในตัวซึ่ง ผมคิดว่ามันก็ควรค่าที่จะแชร์กัน
ครับ
แล้วก็ ออกไปสู่สายตาของคนเยอะๆ
อืม
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะจะชอบหรือจะชังมันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณเพียงแต่ว่าอยากจะให้โอกาสมันสักหน่อย
อืม
นะครับ
ครับผม
เอาเลยไม่รู้จะถามคุณถามต่อสิ
ผมก็ไม่รู้จะถามอะไร
ผมบอกว่า
พูดดีจนพูดต่อไม่ถูก
ผมก็อยากฟังพี่
เอาเหรอ
พูด การคาดหวังไว้บ้าง
เอาแล้วคุณจุ๊บจิ๊บอ่ะคุณจุ๊บจิ๊บ
ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
ผมว่าน่าจะมีเรื่องต่อให้ผมเล่น
ใช่ผมว่าได้แต่ เลียขนหน้าแข้งไว้ เผื่อเรื่องหน้าเนี่ยนึกถึงผมแน่นอน
มันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน
แต่เรื่องนี้ผมยังชอบเลยนะผมอ่านบทผมยังแบบ เจ๋งอ่ะถ้าให้ผมไปเล่นแบบพี่ผมเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ลอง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 
ทำไม
ไม่ ผมดูพี่แล้วแบบ
เอาจริงๆนักแสดงเล่นเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าออกมาเป็นยังไง
ไม่เหมาะผมไง
ใช่เรายังไม่ได้ดูเลย
แต่ผมบอกได้เลยว่า
เจ๋งมาก
สนุกมาก
เนาะเรายังไม่ได้ดูกันเลย
ผมเองก็ อยากดูนะเพราะว่าผม ก็รู้เท่าที่ในส่วนที่ผมเล่นแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูรวมๆคือใน
ครับ
part นี้ผู้กำกับน่าจะเป็นคนเดียวที่เห็นเนาะ
เป็นคนเดียวที่เห็นจริงๆค่ะ
ว่ามันมาประกอบร่างแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
เกินคาดบอกเลยเกินคาดเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้
จริงว่า ครับผมโอเค
ด้วยภาพด้วยอะไรทั้งหมดด้วย story ทั้งหมด
นะครับอ่ะ
ต้องไปดูครับ
เข้าเมื่อไหร่ เข้าเมื่อไหร่หนังเข้าฉายเมื่อไหร่
วันที่ 7พฤษภา
นะครับ
ปีไหนบอกด้วยปีไหน
คมนี้ครับ
ปีหน้าเว้ย
5เดี๋ยวถามพี่ก่อนว่าปีนี้ปีอะไร
58 58
58 58
58ครับ
ครับ
7พฤษภาคม58
7พฤษภานะครับออกวันที่8พฤษภา
โอ้
เฮ้ย
ย
59
ออกไปซื้อตั๋วรอบสอง
ปี 59ปี59พูดเล่นนะฮะก็คือวันที่7พฤษภานะครับในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
หัวเมืองใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็อาจจะทุกภาคเหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ กำลังใช่ครับ
โอเคนะครับก็น่าจะได้รับชมกัน
แต่ตอนนี้ เหนือได้เหนือได้ดูแน่นอนครับ
อีสานด้วย
ครับ
อีสานได้ดูแน่นอน
เหนืออีสาน
ศาลเจ้าพ่อเสือ
กรุงเทพ
ใช่ครับ
เอ้ย
เอาละครับสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะ บอกอะไรพี่เจี๊ยบพัฒนาหน่อยไหมครับในการที่เขา
โอ้โหถ้าบอก
อยากจะฝากอะไรถึงพี่เจี๊ยบหน่อยไหม
ต้องบอกส่วนตัวแล้ว ขอบคุณพี่เจี๊ยบที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมเอง ด้วยคำพูดของพี่เจี๊ยบ ที่ผมคิดว่ามันออกมาจากข้างในฮะ ออกมาข้างในจริงๆเพราะว่าผมเชื่อว่าเพลงเนี้ย
ครับ
มันเป็นเพลงที่มีเรื่องราวเยอะมาก การที่เราสูญเสียคนรักไปฮะ บางครั้งมันก็สามารถถ่ายทอดความเศร้าออกมาได้ที่มันรู้สึกได้จริงๆผมก็พูดอธิบายไม่ถูกนะฮะ
อืม อืม
เป็นคำพูดแต่ผมอยากให้รับรู้ทาง การไปดูภาพยนตร์นี้ดีกว่า
ครับผมเอาละครับตอนนี้ก็อยากจะให้นักแสดงนะครับได้ฝากเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างอะ อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมเชิญเลยครับจุ้มจิ้มครับ
ค่ะก็อยากจะขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Postcard from Nowhere นะคะก็จะเข้าฉายวันที่ 7 พฤษภาคมนี้แล้วก็ นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะที่จุ้มจิ้มตั้งใจมากจริงๆคือก่อนจะมาถ่ายทำจริงเนี่ยไปเรียน acting ไปเวิร์กช็อปล่วงหน้าเยอะมากค่ะก็ยังเป็นการกลับมาของพี่พุทธแล้วก็พี่อ้นก็ห่างจากภาพยนตร์มาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันค่ะทุกอย่างมันแบบลงตัวมากจริงๆคือเราเป็นนักแสดงเรารู้ว่ามันสนุกหนังเรื่องนี้มันดีค่ะอยากให้ทุกคนได้ดูใครไปดูก็ขอให้แฟนรักแฟนหลงมากๆนะคะใครยังโสดก็ขอให้เจอแฟนในโรงเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วไง
เอาจุ๊บจิ๊บฝากอะไรหน่อยไหมครับ
น่าไปดู ผมต้องฝากด้วยเหรอครับ
ครับนิดนึงนะเราก็เป็นนักแสดง
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับก็วัยรุ่นลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็มาดูภาพยนตร์ Postcard from Nowhere นี้นะครับโปสการ์ดที่ไม่มีที่มานะครับ
ครับ ครับ
ผมไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับผมรีบไปดูซะ7 พฤษภาคมนี้นะครับถ้าคุณไม่ดูคุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เอาพี่ต้อง
อร่อยเลิศค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนดูนิดนึงไหมสุดท้ายเป็นการส่งลาครับเชิญครับ
จริงๆผมบอกรวมๆดีกว่าอยากให้ สนับสนุนหนังไทย
ครับ
ผมเชื่อว่าการทุกคนนะครับตั้งใจที่จะทำหนังการที่ทำหนังเนี่ยทุกคนตั้งใจอยู่แล้วอยากให้ มองในมุมของว่าหนังไทยมีอะไรมากกว่าที่เราคิด
พระเอกครับฝากหน่อยสิครับ
อ๋อ ผมก็คงจะต้องฝากด้วยเหมือนกันนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็ฝากตัวด้วยนะฮะกับการกลับมาทำงานภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ6 ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ห่างไปนานเหมือนกันนะครับก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยไปให้กำลังใจด้วยไม่ใช่แค่ผมหรอกนะครับแต่ว่ากับทีมงานทุกๆคนแล้วก็เราไปร่วมรับรู้พร้อมๆกันนะครับว่าความฝันของผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยที่เขา พยายามจะถ่ายทอดมันออกมาเป็นเรื่องราวให้เราได้รับชมกันในภาพยนตร์เรื่อง Postcard from Nowhere เนี่ยมันมีความน่ารักมีความอบอุ่นแล้วก็สวยงามขนาดไหนก็อยากจะให้ลองไปมีประสบการณ์ร่วมกันดูนะครับหวังว่าคุณจะชอบมันเช่นกัน นะครับผมเอาละครับแล้วก็วันนี้นะครับ
เหมือนฝันที่เป็นจริง
ก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านด้วยพี่จุ๊มจิ้มพี่จุ๊บจิ๊บพี่ต้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะในฐานะที่ต้องกลับมาเป็นพิธีกรแล้วนะ
่ะ
ในฐานะของพิธีกรรายการ True Insider ต้องขออนุญาตขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะวันนี้พวกเราทั้ง4คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ